ครับดูเห็ดมันขึ้นเนี่ย โอ้โห อย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ นี่ครับเห็ดดอกเล็ก แต่มันก็ไม่เล็กนะเนี่ย มันมันได้ฝนแล้วมันมัน เหมือนมันไม่ใช่เป็นเห็ดหัวดำแล้วครับ เหมือนจะออกสีน้ำตาล มีดอกตรงนี้กำลังขึ้นด้วย จะเจอลุงทุกวันเลยหรือไง นอนแบบสบายใจเฉิบครับ นอนไม่หือไม่อือเลยครับนั่น นี่นี่นี่โอ้ นี่ครับ โอ้ล้มหมดแล้วครับโอ้โห
สวัสดีครับ พบกับเขยยวนอีกแล้วครับ คืนนี้จะพามาดูเห็ดกันครับผม ลองดูสิ
นี่ครับ
หลังฝนตกครับ
หลังมันตกมาเย็นที่นี่ฝนมาครับนี่ดู ดอกเห็ดโผล่อยู่ดอกเดียวครับโค้งนี้ โผล่ทีละดอกสองดอกครับ มีโคกดอกใหญ่ครับนี่ นะครับโอ้โหดอก ลึกๆหน่อย อยากจะดูซิว่ามัน นี่ครับ โอ้ยเกินจุดแล้วมั้ง
อุ้ยขาดเลย
เอาหัก โอ้โห อุตส่าห์จิ้มทะลึกเลย
ตาม
ช่างมันนะ
โอ้ติดรากไม้ ครับ
นี่ครับ ดูดอก ถ้าไม่ไม่เย็นโคกไม่เย็นนะถ้าได้อย่างนี้นะ
ตาม
<laughs> ได้ดอกอย่างนี้นะเป็นสิบโลนั่นแหละครับ ขนาดนั้นดอกเล็กยังต้องห้าหกโลครับ ครับ เดินดู ก็จะมีหลงครับหลังฝนตกนี้อาจจะโมเนี่ยโมโมอย่างเงี้ย ไปครับ นี่ครับมันขึ้น ทีละดอกสองดอกครับ พวกนี้ นี่ รอยตัว กินหมดแล้วครับนี่ ไปครับ ดู ดูเห็ด มันขึ้นไม่ได้ครับ มันเลยบานในดิน พอโดนฝนปุ๊บหนักกว่าเดิมครับ ดอกเดียว ฮะ นี่ครับอยู่ข้างหน้าอีก มันขึ้นทีละดอกสองดอก นี่ส่องบนต้นไม้ครับ เดี๋ยวเจอลุงนอนอีก <laughs> ลุงชอบนอนบนต้นไม้ บานไปแล้วครับ โอ้โดนกินไปต้องสามดอกครับ
อืม งงเลย
ถอนอะไรแล้วกันครับผม
ยังได้อยู่
เนี่ยเจอดอกหมูดอกใหญ่แล้วมันยังไม่ทันขึ้นเลยครับ ฝนมันตกบ่อยเกินครับมันเลยไม่ค่อยขึ้น
ลงกี่นะ
มันเลยเป็นดอกเล็กครับ ไป ต้องรอฝนหยุดนะครับ ถึงจะออกครับดอกใหญ่ไปครับเดินหาย นี่ครับ ดู
คงนะ
ดอกเห็ดครับนี่
คือ คือลึกลึก
นี่มันกำลังขึ้นแบบนี้ครับ พรุ่งนี้เช้าครับมานะน่าจะได้เรื่องเลยครับ แต่อันนี้เอาไว้ไม่ได้แล้วครับมันโผล่แล้ว เดี๋ยวคนเห็นครับ ต้องจิ้มไปเลยครับ โคกนี้เยอะมากครับ โดนเห็ดล่ะ
อืม
เป็นอย่างป๊อกเลยนู่นนะดอกข้าวอยู่นะ
อืม
โอ้โหนะครับเห็ด แล้วอันนั้นหัวใหญ่อย่างหัวใหญ่แล้วนี่ เดี๋ยวนะ นะครับจิ้มตรงนี้ไปสมทบ นี่ครับนี่ พรุ่งนี้เช้าครับได้เรื่องเลยเนี่ยโอ้นี่นี่ดอกหนึ่ง
เป็น
มันขึ้น
ทันครับ
ขึ้นเต็มเนินเลยครับตรงนี้ นี่ครับ พอจิ้มอยู่นะครับ
มันจะทันไหม
จะทันพวกหรือเปล่าไม่รู้ครับ มันโม่แล้วครับโคกนี้เนี่ยมันขึ้นแน่นเต็มโคกแล้วครับเนี่ย ถ้ามันได้โคกครับ นี่ครับ ดอกเห็ด
มีติมมากกว่าในติมแม่ง
ดูครับ นี่ครับ
ระเบิด
เห็ดนี่มันกำลังสวยถ้าปล่อยมันถ้าปล่อยมันโตครับมันจะดอกใหญ่มากครับโคกนี้ ไป ปล่อยไปก่อน ปล่อยให้มันโผล่ก่อนครับพรุ่งนี้เช้าครับ ได้เรื่องครับได้จิ้มแน่นอนครับโคกข้างในด้วยอีกโคกหนึ่งครับ กำลังจะโผล่ครับ ถ้าไม่คนอื่นไม่มาขุดก่อนนะครับ ไป ครับดูเห็ดมันขึ้นเนี่ย โอ้โห อย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ
บน
ขึ้นยันข้างบนเลยครับ แต่เห็ดปวก ไม่ลึกครับ นี่เอาไว้ไม่ได้ กบไว้ดีๆ รากเต็มเลยใช่ไหม นี่ครับผมเชื่อเลยว่าตรงนี้ก็ใช่เนี่ย เห็นไหมดินแตกตรงนี้ใช่เปล่าอ๋อไม่ใช่เถา
นี่ครับ มาดูตอน ตีสองอีกรอบ นี่ โผล่ดอกเดียวครับ นี่ โผล่ขึ้นมาดอกเดียว ส่วนพวกนี้ครับยัง ไม่กระเตื้องนะครับ ไม่มีการ โผล่เลยครับเนี่ยดูให้ดูดอกเห็ด ไหนวะ อยู่แถวนี้นะครับ นี่นี่นี่ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ย เห็ดมันกำลังเป็นแบบนี้โอ้โหเนี่ย เต็มเลยครับเนี่ย เนี่ยไม่ไม่โตเลย นี่กบไปก่อนครับ โคกนี้แล้วก็ โคกนู้นนู่น จอมปลวกนะครับที่มันขึ้นบนปลวก มันก็ยังไม่โผล่ครับเดี๋ยวไปดูโคกเห็ดโคนดอกเล็ก ที่จิ้มมาเย็นกันครับ หอยกินครับ ตรงพ่อมีไหม ฮะ ตรงพ่อมีไหม นี่ครับ เดี๋ยวเทียบขนาดดอก นี่ครับเทียบขนาดดอก เดี๋ยวผมจิ้มให้ดู อ่ะตรงนี้ก่อนแล้วกัน ครับดอกมันโดน ดอกมันโดนฝนครับ นี่ กระจุกหนึ่ง
อืม
หืม
ไปกินไหม
ไหน
อืม
อ๋อ โอ้ยแมลงเข้าปากครับ โอ้อันนี้ดอกใหญ่นะ จิ้มเลยครับนุ่นอีกครับกระจุกหนึ่ง นี่ครับเห็ดดอกเล็ก แต่มันก็ไม่เล็กนะเนี่ย สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่ ดอก ดอกกำลังดีครับ นี่
โอ้ไม่กิน
นี่ พอมันได้ฝนแล้วเหมือนไม่ใช่หัวดำแล้วดิ ใช่ไหม มันมันได้ฝนแล้วเหมือนมัน เหมือนมันไม่ใช่เป็นเห็ดหัวดำแล้วครับ เหมือนจะออกสีน้ำตาลออกมาหน่อยแล้วครับ ดอกสวยๆ ข้างในกี่ดอกวะ นี่ครับ นี่ นี่โอ้ พอมันได้ฝนเหมือนไม่ใช่เป็นเห็ดดอกเล็กแล้วครับ อ่ะพอได้ฝนปุ๊บมันเหมือนโตขึ้นเนาะ
อืม
เป็นเห็ดดอกกลางมาแล้วครับ นี่ครับ
ลากยาวชา
นี่ครับกำลังโผล่ ข้างในนะครับรอยแหว่งๆนะ นี่
ให้ ไม่ชอบกิน
ไหน
อืม
หืมหลายดอกแล้วนะ
เออเหรอ มันจะเอามัน
อยู่ข้างในขาวๆนะครับ ตรงนั้น เดี๋ยว จิ้มตรงนี้ก่อนครับ นี่ดอก
หมดอีกแล้ว
ดอกหนึ่งเอ๊ะ
<laughs> ดูเขียด
นี่ นี่อีกดอกนึงครับนี่ วิธีจิ้มแบบไม่ต้องใช้มีดครับ <laughs> ดินถ้าดินไม่นิ่มจริงทำไม่ได้ครับนี่ ไปครับ นี่ครับ โอ้ พอได้ครับมาครับเดี๋ยวมาดู นี่ครับดูสภาพไว้นะครับโคกเห็ดโคกนี้ แต่ตอนเช้ามามันจะไม่เป็นสภาพนี้ครับ ผมเชื่อได้เลย ว่าถ้ามีคนอื่นมาก่อน เขาต้องขุดแน่ๆครับ โคกนี้มัน เห็ดเป็นดอกเข็มครับที่ผมให้ดูอะ มันดอกนิดเดียวครับ หัวเข็มเลย เนี่ยโคกเนี้ยครับ จะพ้นดินแล้วครับอีกแค่ นิดเดียวอีกเซนเดียวก็พ้นดินครับแต่มันเป็นดอกเข็ม แล้วก็โคกนี้ครับ นี่ โคกนี้ที่จิ้มไป บนจอมปลวก บนเนินดินตรงนี้ครับที่จิ้มไป อันนี้ก็ยังไม่โผล่ครับ นี่มีเศษซาก เศษซากเหลือครับเมื่อคืนก้าน นี่โคกนี้ เนี่ยยาวทั้งแถบเลยครับ พยายามมาเย็นตรงนี้ที่พ่อจิ้มครับเมื่อคืน เนี่ย โคกนี้ก็ยังไม่โผล่ครับ แต่โคกนี้ดอกสวยครับดอกสวยแล้ว แต่ก็ยังไม่โผล่ครับ เดี๋ยวมันจะไม่เหลือเศษซากแน่นอนครับถ้าคนอื่นมาก่อน โดนขุดแน่ๆครับโคกนี้ เสียดายเห็ด รอดูครับ ไป นี่ครับมา โคกเห็ดโคนดอกเล็กดอกแรกครับโคกแรก ตอนกลางคืนครับที่มาหาที่แรกครับนี่ ดูมันก็ไม่เล็กแล้วนะครับ นู่น นี่ครับ นู่นขึ้นอยู่นู่นครับ มันไม่เล็กแล้วครับนี่แล้วก็ตรงนี้ครับ ผมเห็นกระจุกหนึ่ง นี่ครับดู พอมันโตแล้วก็ ใช้ย่อยเหมือนกันครับ จิ้มก่อนจิ้มก่อน นี่ครับ โดนฝุ่นครับ นี่ครับ นี่แอบขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ มีดอกตรงนี้กำลังขึ้นด้วย นี่ สวยๆครับ มาดูหลุมนู้น นี่ครับ ไม่ไม่มีถุงใส่ด้วยสิ ทำยังไงล่ะครับ นี่ครับ นี่ โอ้หัวหลุด นะครับเห็ดโดนฝน นี่ เห็ดมันโดนฝนครับ โอ้ย หัวหลุดหมดเลยครับ นี่ นี่ครับ แยกกันครับพ่อเดินจาก หัวคันล็อกมาครับ พ่อไม่มีโทรศัพท์ด้วยสิ พ่อเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนี่ครับโทรศัพท์ผมก็ชาร์จแบตอยู่บ้านครับ ไม่รู้ว่าพ่อจะเจอหรือเปล่าครับ พ่อเจอพ่อน่าจะตะโกนมาครับ โอ้ตรงนี้มันหัวหลุดเลยครับโอ้ น่าสง น่าเสียดายครับ มันฝนหัวหลุดหมดเลยครับ เห็ดหัวหลุดหมด ไม่เอาถุงมาด้วยสิ เอาไปไงล่ะทีนี้ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ตะกร้าหน้ารถไว้ก่อนครับ นี่ครับ แต่การเอารถก่อนครับ น่าจะไม่มีใครมาขโมย <laughs> ไป เดินไปรับพ่อกันครับ เดินไปรับพ่อกันครับอาจจะเจออีกครับไป เจอลุงอีกแล้วครับนั่น โอ้โห จะเจอลุงทุกวันเลยหรือไง นอนแบบสบายใจเฉิบครับ นอนไม่หือไม่อือเลยครับนั่น ลุงเอ้ย ลุงจะนอนอย่างนี้ไม่ได้นะลุง ลุงจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะลุง ลุงอยู่มานานแล้วนะลุง ลุงลงไปได้แล้ว อืม โอเคครับไม่ยุ่งกับลุงแล้วไป บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับลุง เดี๋ยวผมไปหาเห็ดก่อนนะลุงโอเค <laughs> ไปครับ เจอบ่อยจริงๆครับช่วงนี้ ไป ครับ มันลามขึ้นออกมาข้างนอกครับ ขึ้นอยู่สองดอก นี่เอาแต่ดอกไปแล้วกันครับ มันเคยขึ้นกว่าเยอะเยอะกว่านี้นะครับ อืม หากันสั้นก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เอียงอยู่นั่นแหละครับ มัน เคยขึ้นอยู่โคนเนี่ยครับเยอะมาก นี่นี่นี่โอ้ นี่ครับ โอ้ล้มหมดแล้วครับโอ้โห เสียดาย โอ้ นะครับดู ล้มหมดแล้ว นี่แป๊บนึงครับดับรถก่อน นะครับว่าแล้วมันต้องขึ้น แม่ เพราะมันเคยขึ้นอยู่ครับโคนสแกโคนนี้ ต่อจากโคกนั่นแหละครับโคกดอกเล็กนั่นแหละครับ ได้ครับนี่ล้มหมดเลย ดอกเห็ด ดูครับ ขออนุญาตถอดแล้วกันครับอันนี้ โอ้โห โดนฝนครับ ขออนุญาตถอดเลยแล้วกันครับ อันนี้ล้มหมดแล้วครับนี่ โอ้โหดู ดอกเห็ด โอ้มีอยู่ข้างล่างก็มีครับนี่ โอ้หลายดอกนี่ข้างล่าง นี่ครับ เสียดายครับเมื่อคืนถ้าเมื่อคืนมาก็ ดอกน่าจะแข็งๆครับ โดนฝนครับ แต่นี้ก็ยังกินได้ครับ อ่อนอ่อนนุ่ม อ่อนนุ่มอ่อนเหนียว ถือว่ายังไม่เละเท่าไหร่ครับ นี่ครับ อืม เอาแต่ดอกแล้วกัน นี่ครับโอ้โห อยู่ข้างใต้ครับ นี่ หมดยัง อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แบตหลุด ไปครับเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนครับ ปึ๊บ ไม่มีถุงด้วย เดี๋ยวเก็บเห็ดมาใส่ตะกร้ารถสักครู่ครับผม เก็บมาแล้วโอ้โห ไป นี่ ไปครับ หาพ่อกัน
นี่ครับสรุป นี่ นี่ ขี้ซาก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 ทั้งนั้นเลย <laughs> นี่ครับ เออพอได้กินครับ สำหรับตอนตีสองนี้ตีสองตีสามนี่นี่ประมาณตีสามครึ่งแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวค่อยไปดูตอนเช้าอีกรอบครับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วครับแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ